ซึ่งถ้าเราซื้ออะแน่นอนแหละมันได้เข้าฟรีเกมแต่ว่าเงินอะมันจะได้คืนหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเลย เอ้ยมาเพื่อนกึบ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  เรียบร้อย นะคะ ตัวแพงเลย big win ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีกับทุกคนด้วยนะคะกลับมาพบกับสมหญิงอีกแล้วนะจ๊ะแล้วเราก็อยู่ในตืดตื้อดืดดืดตืดตื้อดืดดืด SexyCasino เองทุกคนจริงๆนะคะหญิงก็มาอ่านชื่อ SexyCasino SexyCasino อะไรเงี้ย ชื่อมันก็จะคล้ายกับเซ็กซี่บาคาร่าใช่ไหมที่ทุกคนรู้จักนะคะซึ่งหญิงอ่านตรงนี้แล้วหญิงก็ไม่แปลกใจเลยที่แบบจะมีคนที่หลงชื่อกันบ้างนะเพราะตัวหญิงเองก็แบบหลงนะเอาจริง โอเคค่ะวันนี้นะเราก็กลับมาอยู่ที่ SexyCasino นะคะวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกมกันนะคะเหมือนเดิมค่ะไม่มีกติกาอะไรไม่มีอะไรไม่มีสูตรไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยไม่มีตังค์ <laughs> ไม่ใช่นะคะก็จะบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะบอกกันทุกคลิปเลยนะเรามา stream ให้ดูแล้วมาเล่นให้ดูแล้วนะคะก็รับชมอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะทุกคนทุกครั้งที่กดนะคะอย่าลืมนะจ๊ะว่ามันเป็นเงินจริงเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยสำหรับวันนี้ เกมนั้นจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะตืดตื้อตืดตืดตืดตื้อตืดตืด ชะเนมตืดตื้อตืดตืดตืดตื้อตืดตืดโอเคค่ะทุกคนก็ทำการปลดล็อก user เป็นที่เรียบร้อยนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็พกทุนทรัพย์ค่ะทุกคนใส่กระโปรงกระเป๋าตังมาที่ 1,500 บาทนะคะก็เป็นทุนที่แบบก็ไม่ได้เยอะแต่ก็ไม่ได้น้อยนะคะทุกคนก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมกันนะคะซึ่งวันนี้ต้องดูก่อนว่าเราจะยังอยู่ที่ Quick Spin ไหมหรือว่าจะไปที่ค่ายอื่นกันนะคะเดี๋ยวเราไปหาดูเกมก่อนสำหรับหญิงแล้วค่ะทุกคนอยากเล่นอะไรก็เล่นเลยส่วนมากไม่ค่อยแบบว่าต้องมาวางแผนนะว่าเอ้ยวันนี้ฉันจะเล่นอันนี้อะไรประมาณนั้นไปนะคะ หลักๆแล้วค่ายเกมเขาก็มีให้เราเลือกเยอะนะทุกคนแต่ว่าเราก็จะเล่นแต่แบบ ที่เราถนัดเอาจริงๆไหมเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่ามันก็ใช้เงินจริงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคุ้นเคยกับเกมบ้างแล้วก็พอรู้ว่าเฮ้ยเกมนี้มันมีอะไรช่วยบ้างคุ้มหรือเปล่ากับเงินที่เราจะเสียไปประมาณนี้นะคะทุกคน แน่นอนเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบค่ายใหม่ของเขานะเพราะว่ามันมีไอ้โบแดงแสลงในใจนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาหาเกมเล่นกันดีกว่านะไปที่พามาติกละกันนะคะ ฟับ ซึ่งตั้งแต่เล่นมาเรายังไม่เคยมาจัดที่พามาติกเลยนะคะทุกคนสำหรับเกมในพามาติกเอาจริงๆอ่ะมันก็มีแต่เกมเดิมๆนะคะเพราะว่าเกมใหม่ยังไม่อัปเดต แต่วันนี้ทุกคนเราอาจจะเล่นเกมที่แบบเฮ้ยอีกแล้วเหรอก็คือตัวนี้นั่นเองทุกคนเป็นเกมที่ซื้อโบนัสได้นะที่หญิงก็ชอบมากนะคะสำหรับเกมนี้ฟับ กดเล่นเดี๋ยวนี้นะคะระหว่างรอดาวน์โหลดค่ะทุกคนใครรับชมอยู่หรือว่ารับชมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้หญิงด้วยนะคะ ส่วนเกมเนี่ยอยากจะให้เรารีวิวเกมไหนหรือว่าเล่นเกมไหนให้ดูก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะทุกคน มาจ้าระหว่างรอดาวน์โหลดเด้อ ตึ๊ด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 เชื่อไหมเวลาหญิงเล่นที่ SexyCasino เนี่ยหญิงชอบร้องเพลงนี้ออกมาตลอดเลยเว้ยมันหลงอ่ะทุกคน ก็สำหรับเกมนี้นะคะเขาบอกว่าชนะรางวัลมากสูงสุดถึง 10,000 เท่าของการเดิมพันค่ะทุกคนนอกเหนือจากนั้นก็จะมี Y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  แบบเต็มจอเลยนะก็มีตัวคูณให้เราด้วยนะคะฟับ เข้าไปให้ แน่นอนค่ะว่าเราต้องปิดเสียงก่อนนะปั๊บ เสียงดังมาก โอเคเกมนี้ก็สามารถซื้อ free game ได้นะคะซึ่งก็แล้วแต่ ใครชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะตั้งแต่600 บาทนะคะก็กดถูกปั๊บมันก็จะเป็นการซื้อแต่เราจะยังไม่ซื้อทุกคน เราจะยังไม่ซื้อนะคะเราขอดูรายการจ่ายเพื่อความชัวร์อีกรอบหนึ่งก่อนปั๊บ สำหรับรายการจ่ายนะคะสัญลักษณ์ Y เนี่ยจะมาใน lead ที่2 3 4 เท่านั้นนะคะส่วนตัวคูณเนี่ยเขาก็จะสลับปรับเปลี่ยนกันไปตั้งแต่คูณ2ถึงคูณ5เลยค่ะทุกคน มาอีกช่องนะคะก็จะมาเป็นช่องของ scatter นะจะมาช่อง1 3 5นะคะมาครบ3อันพร้อมกันทีเดียวนะก็ลุ้นรับเข้า free game ไป8 free game นะคะ ประมาณนี้ไป40รายการจ่ายเดิมพันตั้งแต่6บาทไปจนถึง 3,000 บาทต่อ1ครั้งนะคะทุกคน ปั๊บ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 เขาให้ก็ประมาณนี้เลยเป็นแนวคาร์บอยนะเกมนี้ก็เป็นเกมที่มีมานานแล้วค่ะทุกคน ก็ถือว่ายังฮิตอยู่นะคะวันนี้เราพกทุนมาที่ 1,500 บาทนะหญิงอาจจะขอกำไรสักประมาณ 1,000 ละกันพอแบบ พอเขาเรียกอะไรอ่ะ คือแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> แต่ถ้าได้มากกว่านี้ก็เอ้ยโชคดีไปประมาณนั้นค่ะ แต่เราจะลองซื้อ free game ก่อนทุกคนที่600บาทแรกนะถ้าหญิงซื้อ600หญิงก็ยังจะเหลือเงินประมาณ800นะคะเพื่อจะลุ้นต่อไปได้ ไป เราจะมาซื้อ free game ให้ทุกคนดูนะ ชอบมากเลยเสียงแบบฮิวอะไรเงี้ยกริ้วประมาณนั้นนะคะทุกคน ก็มีทั้งหมด8 free game นะปั๊บเข้าไปให้ ไปค่ะหมุนแรกนะคะ เอ้ยถ้าเราได้ดาวอีก1ดวงนะทุกคนเราจะได้ free game เพิ่มปะ ถ้าจำไม่ผิด เอ๊หมุนแรกได้มา1บาททุกคน <laughs> น้ำตาจะไหล y คูณ2นะคะ ก็คือเขาจะล็อกสัญลักษณ์ y เอาไว้ให้เรานั่นเองเนาะ ฟิวต้องมีดาวตัวเล็กมานะคะเราถึงจะได้ free game เพิ่ม ไม่ได้เด้อ โอ้โหได้มา7บาททุกคน ซึ่ง ปึ๊บ ซึ่งเราซื้อมา600อ่ะอันนี้ไงเราได้ free spin เพิ่มนะคะ นั่นไง big win เหรอ เอ้า3ดาวทุกคน <gasps> บวกเพิ่มอีก8 free game นะคะเพิ่งเคยได้นะเนี่ยปกติได้แค่2ดาวก็ดีใจแล้วนะคะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ขออีก1ดาวนะคะ เอ้ยก็ได้เป็นสัญลักษณ์รูปผู้ชายนะคะเป็นตัวที่แพงที่สุดแล้ว สำหรับเกมนี้ Amazing มาก3ดาวนะจ๊ะจุกๆวับเข้าไปให้
ปัง
โอเคก็ได้มา44นะคะต้องบอกเลยว่าเราซื้อมาที่600นะคะซึ่ง เหรียญค่าเหรียญของเขาก็จะน้อยมากๆเลย 0.30 เลยประมาณเนี้ย ก็จะได้น้อยประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวอีก3ครั้งนะคะ ดาวมีไว้เบิงอึ๊บ นั่นไง ก็ไม่ได้ <laughs> ครั้งสุดท้ายค่ะทุกคน ได้มา130 บาทโอ้โหน้ำตาจะไหลมาก
ปัง
Big win นะคะ เย้ ปั๊บ ตอนนี้เราก็ขาดทุนไปประมาณ400กว่าบาทได้นะคะ16 free spin นะเนี่ยได้มาแค่นี้แหละ โอเคค่ะเราก็มาทำการ survey ในการลองซื้อ free spin ให้ดูนะคะมูลค่า600บาทซึ่งมันก็ถูกที่สุดแล้วนะแต่ต่อไปนะคะเราจะกดเองเราเหลือเงินอยู่ประมาณ 1,200 เนาะหญิงจะปรับเดิมพันมาที่ประมาณ35บาทนะคะ ไป อย่างที่บอกนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะบางครั้งเนี่ยการที่เราซื้อโบนัสเกม มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้ตังค์นะคะทุกคน ประมาณนั้นไปนะ ดวงล้วนๆไม่มีอะไรมาผสม เมื่อเราปรับเงินขึ้นนะคะโอ้โห ขอบคุณจ้า343บาทนะคะ รายจ่ายมากหรือน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเราเดิมพันเท่าไหร่ด้วยนะคะ เมื่อเราเดิมพันมาที่35ถ้าเราซื้อ free spin ก็ประมาณ 3,500 นะคะ ซึ่งถ้าเราซื้ออ่ะแน่นอนแหละมันได้เข้า free game แต่ว่าเงินอ่ะมันจะได้คืนหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึงเลย เอ้ยมาเพื่อนกึบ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  เรียบร้อย ตืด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 เป็นไงทุกคนก็ไม่ต้องซื้อนะคะหญิงกำลังจะบอกว่าเก็บเงิน 3,500 น่ะจากที่จะไปซื้อ free spin นะคะซึ่งโคตรจะเสี่ยงเลยไม่รู้จะได้เงินคืนไหมเอา 3,500 มากดเองดีกว่า เรายังมีโอกาสได้ปรับ bet ขึ้นด้วยนะคะ โอเคหมุนแรกได้มา17บาทนะคะ อ้าว หญิงชอบตรงนี้เขาจะล็อกวายเอาไว้อะทุกคน ชอบมากตรงนี้แหละ ปึ๊บมาที่399นะ มาอีกเพื่อน อีก3ครั้งนะคะ ตัวแพงเลย big win ค่ะ <gasps> My god <laughs> มาขอ1ดาวทุกคน ถ้าใครไม่อยากแบบลุ้นนานก็กดเทอร์โบได้นะ แต่หญิงไม่ค่อยชอบกดอะมันเร็วเกินไปทำใจไม่ทัน เวลาจะเสียตังค์ <laughs> มาจ้ะ ขอผู้หญิงเข้านะทุกคน ถ้าผู้หญิงเข้านี่คือ big win นะคะ โอ้โห ไม่มา ตอนนี้เรามาที่ 5,000 นะทุกคนนะ ซึ่ง ก็คุ้มแล้วนะคะ กับการที่เรา ลงทุนไปนะ โอเค big win ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน จบมาทั้งหมดนะคะ 8 free game ได้เงินคืนมา 5,677 บาททุกคน ก็คุ้มไม่คุ้มก็คิดเอาละกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เราบวกกันมาอีกแล้ว ซึ่งตอนแรกหญิงก็มีความแบบว่าน่าจืดคิดว่าเฮ้ยคลิปนี้ต้องเสียแน่นอนเลย แต่ว่าเราก็นิ่งไว้ก่อนไง สุดท้ายก็ได้นะคะทุกคนสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อีกหนึ่งครั้งที่เราเล่น SexyCasino แล้วก็บวกอีกแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ ได้มาทั้งหมด 6,900 บาทนะคะ ลบกำไร ลบทุนที่เราเตรียมมา 1,500 นะทุกคนนะ ทุกวันนี้ต้องมีเครื่องคิดเลขติดตัวนะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยจะเก่งคณิตศาสตร์ โอ้โหกำไร 5,400 บาทนะคะ จริงๆ คลิปแรกของวันนี้อ่ะหญิงขอแค่ 500 ถึง 1,000 ก็พอแล้วนะคะ แต่ว่า ก็ต้องบอกว่าทะลุเป้ามากๆเลย ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ให้หญิงด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะเล่นเกมอะไรสำหรับวันนี้ กราบสวัสดีค่ะ ไปจ้า